คลิปนี้ผมก็จะมาพูดเรื่องล็อกประตูค้างนะครับ ว่ามันเกิดจากสาเหตุอะไรนะครับ มันจะมี ลูกบิดนะครับ มันจะมีระบบล็อกอัตโนมัตินะครับ นี่ ถ้าเกิดว่าเราเจอปัญหาว่าล็อกเราค้างนะครับ ให้เราทำการหมุนครับ นี่ตัวนี้นะครับ มันจะหมุนได้ ข้างในเนี่ยมันจะหมุนได้ เดี๋ยวผมขอปิดนะครับ นี่มันจะหมุนได้จากที่ว่ามันชี้ข้างบนตอนนี้เป็นชี้ข้างล่างเนี่ยนะครับ นี่เราบิดเท่าไหร่มันก็จะไม่ปลดล็อกนะครับ มันจะทำให้เราล็อกข้างนอก ก็ทำให้หลายคนอาจจะตกใจได้นะครับ ว่า ทำไมมันล็อกนะครับ วิธีการแก้นะครับ ให้เราทำการปลดนี้นะครับ นี่ครับ ก็สามารถที่จะปลดล็อกได้นะครับ ไม่ต้องตกใจนะครับ บางทีเรา บิดประตูนะครับ แล้วก็เผลอไป หมุนไปแบบนี้นะครับ มันก็จะล็อกค้างแบบนี้ มันเป็นระบบเอาไว้เผื่อเรา ใช้เป็นกุญแจอย่างเดียวล็อกค้างนะครับเหมือนที่โรงแรมนะครับ ก็จะให้เราใช้กุญแจหมุนได้อย่างเดียวนะครับ เวลา ประตูปิดมันก็จะล็อกอัตโนมัตินะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับวิธีแก้ก็ประมาณนี้นะครับ ถ้าเป็นประตูบ้านแบบนี้นะครับ จะสะเดาะไม่ได้นะครับ แต่ถ้าว่าเป็นประตูห้องน้ำเขาก็จะมีระบบป้องกันความปลอดภัยนะครับ ว่าเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันสำหรับ คนที่อาบน้ำอยู่ในห้องน้ำหรือว่าลื่นล้มนะครับ ให้เราเอากรรไกรนะครับ ใส่ในรูนะครับ แล้วก็บิดได้เลยนะครับ มันจะมีรูอยู่ข้างนอกนะครับ ก็คือลูกบิด มันจะมีรูเราเอากรรไกรใส่เข้าไปแล้วบิด มันก็จะปลดล็อกเลยนะครับ มันจะต้องไม่ต้องใช้กุญแจเหมือนกับลูกบิดบ้านแบบนี้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ วิธีการแก้ปัญหาล็อกค้างสำหรับประตูบ้านนะครับ ก็สาเหตุเป็นแบบนี้ครับ เป็น safety เฉยๆครับ